ใครเอาโจ๊กมาจับกับมาม่าเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ว่าไง
เอ่อ อันนี้กี่บาทเหรอคะ
ยี่สิบ
แล้ว
เฮ้ย
อันนี้กี่บาทเหรอคะ
อันนี้น่ะเหรอ สามสิบบาท นี่กวนตีนหรือเปล่าฮะเนี่ยถามมากอยู่ได้มีเงินซื้อเหรอ
เออหนูขอโทษนะคะ
อ้าว อีเด็กนี่อีบ้า เฮ้ยเสียเวลาฉันจริงๆเลย อันนี้เดี๋ยวก่อน หยิบอะไรออกจากร้านฉันหรือเปล่าเนี่ยเห็นยืนอยู่ตั้งนาน
เปล่าครับ ไม่ได้เอาอะไรไปเลยครับ ขอตัวก่อนนะ
อ้าวอะไรวะเนี่ยแต่ละคนเฮ้ยจะบ้าตาย
แม่ขอโทษนะลูก วันนี้ทั้งวัน แม่ยังหาอาหารให้หนูกินไม่ได้เลย
เมื่อไหร่ไอจะมานะ โอ๊ย โอ๊ย มาแล้วมาแล้ว
พวกเธอ เป็นใครอ่ะ
พวกเรา เอานมมาให้พี่ค่ะใช่ค่ะหนูก็มีขนมมาให้พี่ด้วย
ให้ฉันเหรอ ทำไมล่ะ
เพราะว่าหนูเห็นว่าพี่ไม่ได้กินอะไรมาแน่ๆแถมพี่ก็ยังท้องอีกพวกเราก็เลยเอามาให้ค่ะ
จริงเหรอ นี่ พวกเธอไปเอาของพวกนี้มาจากไหน อย่าบอกนะว่าไปขโมยเขามา
โอ้ เปล่านะคะพวกเราใช้เงินเก็บของพวกเราค่ะ ใช่ไหม อิงนอนค่ะ ใช่ค่ะใช่
ขอบคุณพวกเธอมากนะ
งั้นเดี๋ยวหนูเอาวางไว้ตรงนี้นะคะ หนูเอาไว้ตรงนี้นะคะ
ฉันขอบคุณพวกเธอมากนะ ทั้งที่พวกเธอก็ไม่มีเหมือนกัน ยังอุตส่าห์จะเอามาให้ฉัน
ไม่เป็นไรเลยค่ะพวกเราทำไปเพราะความตั้งใจค่ะ ไปกันเถอะไอ เอ้ารอด้วยสิ
เรามีอะไรกินแล้วนะลูก
ว้ายนมนมนมฉันหายไปไหนเนี่ย มันยังไม่ขายสักหยดเลยทำไมมันหายไปได้ยังไงวะเนี่ย
เจ๊ครับ
อะไร ไอ้คนเมื่อกี้นี่ น้อยนี่แกขโมยนมฉันไปใช่ไหมเห็นยืนอยู่ในร้านตั้งนานเนี่ยไม่ซื้ออะไรเลย
เปล่าหรอกครับเจ๊ ที่ผมกลับมาก็เพื่อจะมาซื้อของเจ๊ไงครับ
เออวะ ถ้ามันขโมยจริงมันจะกลับมาทำไมวะ อืม ต้องเป็นอีเด็กนั่นแน่เลย ไปดูกล้องวงจรปิดแจ้งจับมันดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวครับเจ๊เดี๋ยวก่อน งั้นเอางี้ นี่ครับเจ๊ถือว่าผมจ่ายแทนเด็กแล้วกันนะครับเจ๊อย่าแจ้งความเลยนะ
นี่เป็นพ่อเป็นแม่มันหรือไงฮะถึงจ่ายแทนมันเนี่ย
จะเอาไม่เอา
เอา
ผมไม่ใช่พ่อแม่ของเด็กหรอกครับแต่ว่าผมสงสารเด็กเขาอะเขาไม่มีเงินถือว่าช่วยๆกันนะครับ
อืมแหม ใจดีจริงๆเลยนะพ่อหนุ่มเฮ้ย <laughs> ยังไง อีเด็กหัวขโมยนั้นมันต้องมาขโมยไปอีกแน่ๆเลย <laughs> คอยดูเธอ จะได้ขี้แตกขี้แตนจนหาทางกลับบ้านไม่เจอเลยล่ะ โอ้ย ขโมยขนมด้วยเหรอเนี่ย
อิงอิง หนูขอโทษนะคะคุณเจ้าของร้าน
น้อย ร้ายนักนะแก ฉันไม่มีทางให้อภัยแกหรอก ยังไงแกก็ต้องได้รับกรรม ด้วยการ กินยาถ่ายใส่นมฉันนี่แหละ
เจ๊
อะไรอะไรอะไร
เจ๊ทำบ้าอะไรอ่ะเอายาถ่ายให้เด็กกินเหรอ
ก็ใช่น่ะสิใครบอกอยากให้มันมาขโมยของในร้านฉันเองอ่ะ
โอ้ยเจ๊ใจ ตายแล้วตายตายแน่
ตายอะไรตายตายอะไรตายตายตายอะไร
พี่จ๋าค่ะ หนูเอาขนมมาให้ค่ะ นมด้วยค่ะ
เด็กๆทำแบบนี้อีกแล้วนะ ทำบ่อยๆอ่ะพี่เกรงใจนะจ๊ะ
พี่จ๋าไม่ต้องเกรงใจหรอกนะคะ พี่จ๋าก็กำลังท้องอยู่ลูกของพี่จ๋าจะได้แข็งแรงแข็งแรงไงคะ
ขอบใจนะจ๊ะ พวกเราเนี่ยน่ารักกันจริงๆ
เฮ้ยคุณ อย่าคิดนะครับในนั้นมียาถ่าย
เฮ้ย คนท้องเหรอ
ก็ใช่นะสิเจ๊ เจ๊ครับแค่เด็กเขาเอาขนมกับนมมาให้คนท้องเนี่ยทำไมต้องทำถึงขนาดนี้ด้วยล่ะครับเมื่อวานผมก็ให้เงินเจ๊แล้วไง
ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะฉันก็แค่อยากสั่งสอนอีเด็กสองคนเนี่ย
หมายความว่ายังไงคะ นี่เด็กสองคนนี้ไปขโมยเหรอ ไหนบอกพี่ว่าเอาเงินไปซื้อไง
เออคือว่าที่พวกเราขโมยเพราะว่าพวกเราไม่มีเงินซื้อ แล้วพวกเราก็เป็นห่วงพี่จ๋าแล้วก็ลูกในท้องของพี่จ๋าแค่นั้นเองค่ะ
แค่นั้นเองเหรอ เด็กๆรู้ไหมว่าการขโมยของเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่มากนะ
ใช่หนูลุงรู้นะว่าพวกหนูสองคนเนี่ยหวังดีแต่มันคงมีวิธีที่ดีกว่าการไปขโมยของคนอื่นนะรู้ไหมว่าสิ่งที่ทำเนี่ยทำให้เจ้าของร้านเขาเดือดร้อนด้วย
หนูขอโทษนะคะ ที่พวกเราคิดเล็กคิดน้อยจะทำให้เกิดเรื่องแบบนี้อะค่ะ หนูก็ขอโทษด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกนี่อีหนูสองคนเนี่ยถ้าอยากได้ของมาทำอะไรเนี่ยบอกเจได้นะไม่ใช่มาขโมยของกันแบบนี้เข้าใจไหม
ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเพราะฉันเองล่ะค่ะ ฉันเป็นตัวปัญหาเองแหละ
ไม่ต้องโทษตัวเองหรอกคุณ เด็กเขาแค่เห็นใจคุณน่ะ นี่หนูถ้าอยากได้ของอะไรเนี่ยมาออกที่ร้านฉันได้นะอ๋อแต่ต้องเอาไปแค่พอดีนะห้ามโลภเข้าใจไหม
ที่สำคัญพวกหนูสองคนห้ามขโมยของคนอื่นอีกเข้าใจไหม
ได้ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ